สวัสดีครับ กับพบกับนายตั้ม คนทำเกษตรนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ อ่ากสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับมื้อนี้ ความแตกต่างของหญ้านะครับ เนเปียปากช่องหนึ่งนะครับกับ อ่า เนเปียสายพันธุ์ใหม่นะครับเนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับว่าลักษณะความแตกต่างมันเป็นจังไหนนะครับ ก็เบิ่งการแตกกอก่อนนะครับขั้นแรกนะครับ การแตกกอ อันนี้ปากช่องหนึ่งนี่ครับ ผม นายตั้มนะครับ ก็ได้ปลูก ใส่ท่อนพันธุ์ถึงสามครับบางบางหลุมก็ใส่สี่นะครับ ก็งอกขึ้นมานะครับก็ประมาณหกนะครับหกต้นนะครับ ถือว่าการแตกกอสิบ่หลายซ้ำปากช่องไอ้ท้ายเขื่อนนะครับ เพราะว่าท้ายเขื่อนนี่ผม ได้ใส่ท่อนพันธุ์ไปเพียงท่อนเดียวนะครับก็แตกกอมาหลายนะครับ เกือบสิบกว่านะครับ เกือบสิบห้าสิบหกนะครับ ถือว่าต่างกันหลายครับ การแตกกอนะครับ ลักษณะใบก็ของปากช่องหนึ่งก็ที่แข็งกว่านะครับ ลำต้นก็ที่แข็งกว่านะครับ ในอายุท่อท่อกันนะครับ ก็ การเก็บเกี่ยวครับอาจจะได้ซับนะครับ ปากช่องหนึ่งนะครับ ทางท้ายเขื่อน อายุประมาณเดือนถึงสองเดือนนะครับก็ให้ซับให้ได้เลยนะครับ ยังกินได้อยู่นะครับ ยังบ่ต้องซับนะครับ การแตกกอนะครับของท้ายเขื่อนก็ สิหลายกว่านะครับ เบิ่งแล้วนะครับก็เกือบ สิบกว่าหน่อนะครับสิบห้าสิบหกหน่อนะครับ ในท่อนพันธุ์เพียงท่อนเดียวนะครับก็ถือว่าหลายนะครับ ในการแตกกอนะครับ แล้วก็ลักษณะใบของเพิ่นนะครับสีอ่อน โค้งนะครับ นุ่มกว่านะครับ สิบ่แข็งคือปากช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็บ่ค่อยมีขนนะครับขนบ่ค่อยหลายนะครับ การตัดเขาก็สิ บ่คันนะครับยาม ตัดไปให้งัวก็สิลดการคันการคันคายนะครับ แล้วก็ กับลำต้นเพิ่นก็สิอ้วสินุ่มกว่านะครับ นุ่มกว่าปากช่องหลายนะครับ ใบก็สิหลายกว่านะครับก็สอง สองกอนี่ก็ได้หอบหนึ่งนะครับ ได้มัดหนึ่งแล้วนะครับ ครับก็สำหรับผู้ใดที่อยากเริ่มปลูกหญ้านะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับ หญ้าเนเปียนะครับ เนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟนะครับ กับอ่าเนเปีย ตัวเก่าดั้งเดิมนะครับ เนเปียปากช่องหนึ่งนะครับก็ลักษณะความ แตกต่างกันนะครับ อ่านายตั้มก็คิดว่า ท้ายเขื่อนนะครับท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟนี่ก็สิโอเคกว่านะครับ ครับก็ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ ครับถูกใจคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ